มันต่างกันทั่วไปยังไงครับ
มันข้างในมันไม่หนาครับมันจะบางๆเลยครับมันจะบางมันจะใส่แบบพอดีเท้าสำหรับผมเงี้ยครับมัน
อ๋อ อืม
จะบางมันเรียบเท่ากันหมดนะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะหนาพื้นมันจะหนาส่วนมากมันจะหนาอย่างเงี้ยผมเลยไม่ค่อยชอบเงี้ยครับ
ถุงเท้าสีม่วงยี่ห้อนี้เท่านั้น
ครับ
ใส่มานานหรือยังครับ
นานโอ้หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วครับ
จำได้ไหมว่าใส่ครั้งแรกเมื่อไหร่
ตอนเตะ ไอกีฬาภายในของตำรวจครับ
อืม
ครับแต่ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วครับ
ตอนนั้นใส่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับมันนำโชคหรือว่ามันยังไงครับ
มันใส่แล้วมันรู้สึกแบบเราเตะดีเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจเงี้ยครับ เราก็เลยแบบใส่มาตลอดตั้งแต่นั้นมาเลยครับ
ก่อนหน้านี้ใส่ยังไงใส่สีอื่น
ก็คือใส่ครึ่งแข้งถุงเท้าครึ่งแข้งปกติครับแต่ว่าจะใส่รองเท้านั้นยางสีดำมาตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
ครับก็คือแล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นใส่แบบสีนี้แบบมันไม่ค่อยมีใครใส่ด้วยครับในแนวนี้ผมก็เลยแบบเอามาใส่อย่างเงี้ยครับ
สีนี้ยี่ห้อนี้
ใช่ครับ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนถ้าแข่งนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอดเป็นคู่นี้
เปลี่ยนบ้างไหมครับ ซัก
ก็คือผมจะซื้อแบบถุงเท้ามาหลายๆคู่อย่างเงี้ยครับเป็นสีนี้อย่างเงี้ยครับมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับสั่งมาหลายๆคู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นไหม
ใช่ครับก็คือเป็นของยี่ห้อนี้เท่านั้นเลยครับ
เคยใส่รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นในการซ้อมหรือการแข่งไหม
เคย แข่งนี้ถ้าซ้อมมามีครับมีบ่อยครับแต่ว่าถ้าแข่งเนี่ยก็มีอยู่ประมาณครั้งสองครั้งครับ
แล้วเป็นไง
ก็มันรู้สึกแบบไม่ชินครับรู้สึกไม่ชินครับเราก็เลยใส่แบบนี้อยู่แบบยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อโอเค feeling มันต่างกันไหม
ใช่ครับ
feeling
มันสำหรับผมแล้วต่างครับในพื้นแบบของถุงเท้าอย่างเงี้ยครับมันความแต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันเงี้ยสำหรับผมชอบบางๆเงี้ยครับ
อืม
มันกระชับดีครับผมชอบนะก็สนใจก็อันนี้ได้นะครับผมโปรโมทให้ได้นะครับ
อ่าโอเค
<laughs> ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดครับ
ครับผมฝากขอกำลังใจแรงเชียร์หน่อยครับตอนนี้มาแข่งตะกร้อควีนครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสโมสรตำรวจด้วยนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับเพื่อชัยชนะของสโมสรตำรวจของเราครับ